อ้าว พอเหรอ
โด โคตรซิ่ง
ไปลูกไหนพี่
ลูกคุยว่าลูกแดงนะ
เอ้ยพี่
พี่ต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนนะ
ผมไปแทงเหนียวไปด้วยได้ปะ พี่แบ่งผมไปก่อนก็ได้ผมเอามาอย่างละ50
โอเคโอเคไว้พี่ใช้ไปเยอะหรอพี่ใช้ปืนอ่ะ <coughs> เหนียวแน่
หนึ่ง สอง
เออแล้วชุบที่อันดับ พี่ว่าพี่หยิบของเลยดีไหมทันอยู่แล้ว
ได้พี่
ทันอยู่แล้วอะ
ตู้หมูพี่หยิบตู้หมูอะ
ใช่ใช่พี่หยิบตุ้มหมู พี่เหมือนได้กลิ่นลางๆว่าเฮียแบร์เดี๋ยวมันก็สดอีก
เนี่ยผมบอกโจไว้พรุ่งนี้พี่ต้องลงไฮเวย์นะพี่ในเกต
เร็วเร็วเรื่อง
บอกโจว่าพรุ่งนี้มึงไปท้าเขาดิเดิมพันแสนวินแสน
เล่นโถเขาตัวท้าสายเดิมพันเลย เขาตัวขาเดิมพันเขาตัวขาเดิมพันเลยเจ้าเนี่ย
ผีพนันน่ะ
หลบอยู่แล้ว
ที่9 ล้านน่ะ
ครับผม 9 ล้าน
เล่น เล่นแค่เนี้ยเล่น เล่นโคตรเยอะอะ9 ล้าน
ก็พี่ถึงบอกว่ามันเป็นคนแบบว่าเวลาเราอะมันเอาบอกเสียไม่ได้ก็พี่ที่แบบแดกโป๊กเกอร์มันเกือบ30 ล้านก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ พี่ถามว่าเฮ้ยจะหมอบอกล้าเปล่าเออกล้าเปล่าพี่ถามกล้าเปล่าใส่เลย
เล่นเล่นไม่เลิกเหรอ
บอกกูว่ามึงไก่เรียบร้อย ก็เพราะไอ้คำว่ากูว่ามึงไก่แหละมันเลยไปเกิด เขาโสดแบรี่เนี่ยเขาโสดจัดเลยเขาหาเงินมาเพื่ออย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยพี่หยิบตู้หมูเสร็จแล้วไปดูลูกม่วงต่อได้นะ
ได้ได้ใช่จะไปดูตุ้มมงมาตุ้มมงพี่หน่อย
ไอ้ลูกม่วง
นี่แบบวีคนี้คือมันโดน15 ล้านเลยนะที่โดนพวกพี่เนี่ยโดยหลงต่อ ไม่รวมยิบย่อย
ทะลุ
แต่มันก็หาเงินเก่งนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ทะลุยอดอ่ะ
หาเงินมาเสียกับอะไรพวกนี้เก่ง
เขาก็ฟาร์มทุกวันไงพี่เขาก็ฟาร์ม auto อยู่ทุกวันไง
แต่หมายถึงว่าก้าวมาเสียกับอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ใช่ใช่ใช่
โรคจิตชิบหายเลยไอ้เหี้ยนี่
ไม่นี่คือเพลงเก่ายังไม่ได้ให้ผมนะอย่างละ50เนี่ย
เออมีที่พี่อีก มือแตกแล้วชอบพูดว่าไง
เละ
กูแม่งไม่มีตังค์ซื้อเพลเลยเนี่ย
แล้วเอาตังค์มาทำอะไรหมดเดิมพันหมด
เนี่ยเดิมพันหมด ชีวิตนักเดิมพันน้อง เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งรถก็ไม่เหลือ <laughs> แม้กระทั่งรถก็ไม่เหลือ
จะไม่โอนด้วยนะโคตรแสบ
อย่างชอบเลย ไม่มันกลัวเวลาพี่เอาคืนมันเป็นกลัว มันกลัวพี่ดึงเชง
ว่าโดนเหลี่ยมเหรอ
ไง
เออมันกลัวพี่ดึงเชงพอพี่ดึงเชงแม่งแน่ไอ้เหี้ยเนี่ย
พอจ้า
พี่ดึงเชงไปแน่นอนไอ้เหี้ยเด็กกูตีน เฮ้ยต้องดักแชทนะมีคน โอ้เฮ้ยอ้าวโล่งว่ะก๊อต ก๊อตมีคนมาก๊อตมีคนมา
เดี๋ยวแน่
เฮ้ยก๊อตไอ้เหี้ยเขาจะเอา
หนีก่อนพี่
ไอ้สีแดงอะไอ้สีแดงอะ สีแดงแก๊งอะไรวะก๊อต
สีแดงดีไอดีเคเปล่าพี่
โอเคกลับมาแล้วเหรอ อุ้ยเหี้ย โอ้โหแล้วส่งเสิร์ฟกูถึงที่เลย งามไส้แล้วไอ้เหี้ย ว่าแล้วเจ็บแม่พ่อมึงตาย ไปเกาะเลยสัตว์ อะไรเหี้ยก็หลังเข้า เฮ้ย ไปก่อนเลยสัตว์ โว้ยเอ้ย เจ็บแม่อะไรเหี้ยใครเนี่ยขับรถชนกูพ่อมึงตายสถานการณ์กูเปลี่ยนเลยสัตว์ ตายแน่กูว่า
ผมเล่นผมเล่น ทุกไวนะชอน
โอ้โหเรียบร้อย เจ็บแม่เอ้ยแล้วคนหัวหวยใครนะขับรถชนกูไอ้สัตว์เอ้ย เจ็บแม่เหี้ยจริง แล้วชนกูเสิร์ฟถึงหน้ากล่องพอดีเป๊ะ
สวย
เองกูชุบเองกูชุบเองไปเล่นไปเล่น
เสิร์ฟกูถึงหน้ากล่องแบบพอดีเป๊ะ
พี่ก๊อตอะหาเห็นใครเห็นศพพี่ก๊อตปะ ใครเห็นศพพี่ก๊อตปะ
ไม่เก็บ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 
ก็อยู่กลางไฟก็อยู่กลางไฟก็อยู่กลางไฟเขาก็อยู่กลางไฟเขาก็อยู่กลางไฟเขา
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เดี๋ยวให้ เฮ้ยมึงรีบช่วยก๊อตหน่อยเร็ว ก๊อตไก่เหนียวอยู่กลางไฟเขา ชุบเลยชุบเลยกูรอ save ให้ ไปเลยเพื่อนดันเข้าไปมึงดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยกูรอ save ให้ save ให้ save ให้ไปเลย เดี๋ยวให้ ชุบก่อนดิ
สามให้ผมสามให้ผมสามให้
ไป
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยก็บนหัวบนหัวพวกมึงบนหัวสายบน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 
เห็นยิงให้หน่อยพี่
แป๊บนึง ยิงให้แป๊บนึง ยิงให้
มาสิบเอาดิ
save อยู่ช่วยอยู่ เอ้าสับสับสับหัวสับหัวสวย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 พี่ขึ้นไป save ข้างบนนะ save ให้ save ให้ save ให้ตีตีตีไอเห็ดเนี่ยกูเล่นกูเล่นกู เล่นกูเพื่อน save ให้กู save ให้ ไอเห็ดตายปะ ไม่ตายนะเห็ดไม่ตายนะไม่ตายนะเรื่องสับแทนหน่อยเรื่องสับแทนหน่อย เล่นด้วยไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย
ที่เหลือขึ้นไปเติมข้างบนหน่อย
สับเลยเรื่อง ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรสับสับต่อสับต่อสับต่อ
คิดว่าคุณจะทำครับผมก็เลย
ไม่สับนะ เฮ้ยไม่ยิงกันนะ
เฮ้ย
ไอ้เฮียแล้วเมื่อกี้แม่งมีคนชนไอ้สัตว์ ไม่รู้ใครแม่งขับรถชนพี่แต่ตรงหัวโค้งนั้นนะกระเด็นมาถึงใต้ airdrop อะกูตายเลย เรียบร้อย ไม่รู้ใครชน ไอ้เฮียตอนแรกพี่อยู่ตรงนู้นนะพี่อยู่ตรงที่รถพวกมึงจอดอะแต่มันชนกูกระเด็นมาตรงเนี้ย
คันนี้เหรอพี่
ด้วย
เออไม่รู้รถเบลเลอร์เฮียอะไรไม่รู้สีดำอะชนพี่มา กูตกในไฟเรียบร้อยเลย
ค่าปรับนะพี่เฉิน
เนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์นี่ไงเออจะเคลียร์ค่าปรับนี่ไง
ไปไล่เขียวไปไล่เขียว
เดี๋ยวผมไปหักปีกไก่ให้พี่ไก่ชนแน่เลย
เนี่ยตอนแรกยิงให้พวกมึงได้นานกว่านี้อีกไอสัตว์เอ้ย
วันก่อน4 ล้านฝ่า
เฮีย พี่เฉิน
ไอ้ก๊อฟพี่โดนเบลเลอร์ชนเห็นปะ
ไม่พี่ไม่โดนบอลเลอร์ชนพี่ตายเพราะไอ้รถพรมแดงชนพี่กระเด็นไปหา
ก็ใช่ไงมันกระชนมาตรงเนี้ยโคตรเชี่ยเลย
โคตรฮาเลยกำลังจะวิ่งแอบเลย
เออพี่จะหนีแล้วไปกาถอยไกลๆช่วย save กับก๊อตดึงเวลากระเป๋า628ครับ628
มันงอม
อันนี้ของระดับสี่
งอมมันงอมมันงอมมันงอม แล้วลูกเมื่อกี้ใครเก็บแบน วันนี้แค่วันนี้
เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ใครเก็บ
มึงฟังกูเถอะมึงเชื่อกูเถอะไอ้หลงแค่วันนี้
เออเดี๋ยวเอามาให้พี่แลนแล้วกัน
ใครเก็บนะ
พี่เซพี่เดี๋ยวพี่
มันเหลือตังค์มาเท่าไหร่วะมึงให้มาเท่าไหร่30ยี่เท่าไหร่20
แต่22,200,000ยังไม่รวมเงินส่วนตัวอีกที่มีอีกประมาณเท่าไหร่5อะไร
พี่ใช้เยอะ
ไอ้เหลือ22 ล้าน
27เหลือ27
ได้ตลอดนะ22 ล้านอ่ะ
เหลือ27เหลือ27เหลือ27เฮ้ยมึงเก็บศพเขามาด้วยดิ
27 ล้านก็ได้นะ
ไหนพี่ชื่อ
ชื่อไม่จะเอาค่าปรับด้วยจะเคลียร์ค่าปรับด้วย
อุ้มแล้วพี่อุ้มแล้วพี่
เฮ้ยเจอกันแล้วเลยจะเคลียร์ค่าปรับเจอกันแล้วเลยจะเคลียร์ค่าปรับ ทุบเลยจะต้องเสียเวลาเร็วๆของเราอะ
มึงยิงนี่พี่เฉิน
ว่าไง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 
ไก่บ๊อบหน่อยได้ไหมพี่พอดีผมอยากลงไอ้เนี่ยพี่แล้ว
ไปลายเขียวได้ปะเรื่องไปลายเขียวได้ต้องตรงนี้เหรอ
ตรงนี้พี่
ไล่เขียวไล่เขียวไล่เขียวไอ้นี่ไงพี่
มุมเนี้ย
เดี๋ยวต้องไปกดตรงกดตังไอ้
เออต้องเคลียร์อีก
มุมเนี้ย
อ่ะฮะ
บ๊อบหามุมให้หน่อย
ตรงนี้
ไหมตรงนี้ก็ได้พี่ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่ะฮะ
ยิ้มนะยิ้มนะหนึ่ง
ท่าไหนอะ
สองเอาท่าไหนก็ได้พี่
อ่ะฮะอ่ะฮะ
หนึ่งสอง ครับ
แน่โซนมึงมันรู้มากมึงมันรู้มากมึงมันรู้มากเดี๋ยวกันลก เลี้ยงไม่เชื่องไม่รักดีเหรอ
ไอเลี้ยง
ไม่รักดีเหรอไม่รักดีเหรอเดินกลับไส้เฮียไม่รักดี ว่าแล้วให้กูยืนจุดแปลกๆไปยิงกระถังระเบิดใส่เฮี้ยจริง ว่าให้ไปยืนจุดแปลก
เร็วแสบจัด
ๆเออกวนตีน
ลั่นเปล่าพี่ลั่นเปล่าวันนี้ลั่นปะเนี่ย
ได้ลั่นลั่นลั่น
เดี๋ยว10 ล้านฟ้า เหี้ยเสียโคตรเยอะ
เยอะ ก๊อตใช่เปล่าอ๋อคิดว่าขาข้างบนยาวนะขาข้างบนยาวนะอ๋อมันไม่ให้ติดข้างบน
ดิ้นเรื่อยๆถ้าไม่เข้าล็อกนะ
เล่นให้รู้แล้วเล่นให้รู้
เฮ้ยถ้าเกิดโดนบอลอีกนะผมบอกเลยเจ๊ก